วีนาวีนา มีแต่คนขอกินขอซองหนึ่งได้ไหม นี่จะขอทำไมวันนี้วีนาสูงจัง
กินให้ดูไหม
นี่คือไลฟ์วีนาหรือไลฟ์เธอ
เพราะว่ามันอร่อยจริง
ไม่นี่คือไลฟ์นี่คือไลฟ์เอมแต่ว่าไปขโมยมะม่วงวีนา
อ๋อไลฟ์เธอ แต่ว่า มะม่วงคือของวีนาใช่เมื่อวานก็จะขโมยของชีแตงโม
ใช่ขโมยมะม่วงวีนา
ๆคนเราอ่ะ ขโมยหัวใจอย่างเดียวก็พอมั้ง
เอ้ย
แก่แล้วอ่ะ
เราขอเราไม่เคยขโมยใคร
เอาเหรอ
ใช่ <laughs> เด็ดเอดิ
เอาเอาเดี๋ยวให้พี่เอมชิมให้ดู อุ้ย มือไม้อ่อนไปหมด
ไม่คนที่คนที่ยังไม่ได้ชิมคือนี่เจ้าแพลว
ให้พี่เอมชิมให้ดู เอาเหรอ
ที่เดินตามอยู่เนี่ยคืออยากชิม
เอาเหรอ
ใช่
มะม่วงฟีดได้ของเธอ
ทำไมมันแก่ยากจัง
แต่ว่าเดี๋ยว มาเธอมีเล็บไง
อ่ะฝากถือนี่ฝากถือนี่
เล็บมันยาวไงให้เขาดูเล็บอย่าไปแกะซองมันซีลมาอย่างดีบางทีต้องเพื่อนแกะ
ไปแล้วนะ
แอบจับมือคนอื่นเขาอยู่นั่นเรา
เออ เฮ้ยโดนเหรอจริงปะเนี่ย ขอโทษ
เรียกได้ว่างานนี้นะคะโอ้โหทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับถึงกับฟินกันไม่หยุดเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวของคู่จิ้นคู่ใหม่นะคะอย่างทางด้านของสาววีนาปวีนาสิงห์มิสยูนิเวิร์สสระบุรีปี สองพันยี่สิบห้า กับทางด้านของสาวเฌอเอมชยาธนุสรทัศน์รองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งนี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะทางด้านของเฌอเอมนะคะได้มีการนำมะม่วง freeze dry เนี่ยไปให้กับสาววีนาปวีนาสิงห์ค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งเฌอเอมเองนะคะก็ได้มีการไลฟ์สดค่ะให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับได้ดูได้ชมกันอีกด้วยค่ะและในบางช่วงบางตอนของการไลฟ์นะคะทางด้านของเฌอเอมก็บอกกับวีนาละค่ะว่ามีแต่คนขอกินขอซองหนึ่งได้ไหมนะคะซึ่งทางด้านของเอมก็บอกต่อค่ะว่านี่เนี่ยคือไลฟ์เอมนะคะแต่ว่าไปขโมยมะม่วงวีนาและงานนี้เลยค่ะคุณผู้ชมทางด้านของวีนาก็ถึงกับหยอดมุกหวานให้กับสาวเฌอเอมกันไปเลยนะคะบอกว่าคนเราเนี่ยขโมยหัวใจอย่างเดียวก็พอค่ะโอ้โหงานนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะจะหวานจะน่ารักกันขนาดไหนเอาเดี๋ยวไปชมคลิปกันค่ะ
แล้วเราจะทำหน้ายังไงเอาไปคืนเจ้าของเขาอะ วีนาเรื่องมันเป็นงี้นะ
อืม
สัญญาก่อนว่าจะไม่โกรธ
อืม
คือเพื่อนๆอะเขาอยากกิน
โอเค
ก็เลยให้เขาบีแบ่งๆกัน
โอเค
แต่ว่าจะเอามาให้วีนาใหม่
โอเค
รอแป๊บหนึ่ง
โอเค
เพราะว่าตอนนี้ sample หมดแล้ว
โอเค
เอ็มมีสิบซองแต่ทุกคนปล้นเอ็มไปหมดแล้วตอนนี้เอ็มต้องกดตะกร้าตัวเองเพื่อเอา sample มาให้น้อง
อืม โอเค โอเค ได้เดี๋ยวเอาอีกสองอัน มาให้
ได
เอามาคืน
้ ไม่ต้องเอามาคืนเก็บไว้เก็บไว้
เราจะกินกับอะไรอ่ะกินอะไร
ฮะ
ไม่กินแล้วเหรอ
กิน ก็กินกับเพื่อนไปก่อน
อ๋อ
เออ ก็นี่ไม่อยู่ไงนี่ไม่ได้อยู่ตลอดนึกออกปะ
โอเค
เออ มาทุกคนทักทายวีนาก่อนไปเพราะเดี๋ยววีนาเข้ากิจกรรมแล้วนะคะใครเราวีนาใครเชียร์วีนาพิมพ์บอกหน่อย
อืม
นี่ขอบคุณมากนะเดี๋ยวไปละ
โอเค
bye bye จ้า
บาย
bye bye จ้า แรงมากป้อนหน่อยไม่ได้ <laughs> มันเป็นขี้มือฉัน เกรงใจอยู่หน้าน้องก่อน
ยอดเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เอายอดไม่เอายอด bye bye วีวีเขิน